เกิดขึ้นในความคิด ความสงสัยก็เช่นกัน หากไม่เห็นความคิดอย่างแจ่มแจ้งแล้ว จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิด บุคคลใดเห็นความคิดว่าไม่ใช่เรา จะไม่เข้าไปปรุงแต่งในความคิดนั้น ความคิดกับเราดูให้ดีๆ มันมีหน้าที่ต่างกัน แต่ถ้าคำว่าตัวเรากับความคิดไปเกี่ยวพันกันเมื่อไหร่ ความปรุงแต่งก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น อย่าลืมว่าความปรุงแต่งนั่นแหละ คือตัวสมมุติ ดูดีๆ พิจารณาให้ดีๆ ใครเป็นคนปรุง แล้วปรุงมันทำไม ปรุงแล้วเป็นทุกข์ เราโง่เองหรือเปล่า ที่หลงไปเชื่อสมมุติ เมื่อความคิดเกิด ความปรุงแต่งก็สมมุติขึ้นมา ใครล่ะสมมุติ ก็เราเองนั่นแหละ สมมุติขึ้นมาเอง แล้วก็ไปเชื่อเอง มันจะไปต่างอะไรกับหลอกตัวเอง หลอกให้ตัวเองเป็นทุกข์นี่ บ้าไปหรือเปล่า เมื่อตอนที่เรามา เราก็มากันแต่ตัว ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย ทุกคนก็มาด้วยสองมือเปล่ากันทั้งนั้น เมื่อเรามาแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งอื่นเป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เราไม่สามารถอยู่แบบลอยๆ โดยไม่อาศัยสิ่งอื่นหรือปัจจัยอื่น เริ่มแรกก็มาอาศัยอยู่ในท้องของแม่ถึงเก้าเดือน ก็ได้อาศัยธาตุสี่ของแม่ ได้แก่น้ำเลือด น้ำเหลืองของแม่ มาหล่อเลี้ยงร่างกาย เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา เพื่อให้เราเจริญเติบโต มีหัว มีตา มีปาก มีแขน มีขา มารดาต้องคอยระแวดระวัง ตอนที่เราอาศัยอยู่ในท้องของท่าน จะเดิน จะเหิน จะนั่ง จะนอน จะอยู่ จะกิน ท่านก็คอยระแวดระวังเพื่อให้เราปลอดภัย จวบจนเมื่อเราโตเต็มที่ เกินกว่าจะอยู่ในท้องของมารดาได้ เราก็เรียกสภาวะต่อไปว่า การเกิด ซึ่งความจริงมันก็คือ การตายจากสภาวะเดิม ไปสู่สภาวะใหม่ อันเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลงไม่คงสภาพ และทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้ เห็นไหม มันไม่เที่ยงตั้งแต่แรกเลย เมื่อได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ก็อาศัยธาตุสี่ของโลก คือดินน้ำลมไฟ ที่เรียกว่าเป็นธาตุของโลก เป็นธาตุของแผ่นดิน มาเป็นปัจจัยเสริมให้เราได้ดื่มได้กิน เพื่อให้เรานั้นเติบโตแข็งแรง เมื่อมีร่างกายเติบโตแข็งแรงดีแล้ว เราก็พากันเข้าใจว่า เรามาเพื่อเสาะแสวงหา เพื่อให้เรามีวัตถุสิ่งของมากๆ มีงานที่ดี มีเงินที่มาก มีครอบครัว มีภรรยา มีสามี มีลูก มีความสุขสบายในบั้นปลายของชีวิต แล้วในสุดท้ายเราก็ตายจากโลกนี้ไป ก็ถือว่าจบสิ้นกันไปเท่านั้น เห็นไหม ตั้งแต่แรกเริ่มปฏิสนธิจนเป็นตัวเป็นตน และคลอดคลานออกมาจากท้องมารดา จนเติบใหญ่แก่ชราแล้วก็ตายไป เห็นไหม มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้คงทนเสถียรภาพ เคลื่อนจากเกิดไปสู่แก่ แก่แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ตาย เราจะวนเวียนซ้ำๆอยู่อย่างนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะมีใครสักกี่คนที่คิดจะหยุดมัน หยุดวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย วงจรนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า วงจรแห่งกองทุกข์ ในความจริง หน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการมาของเราที่พวกเราไม่ค่อยได้นึกถึงกันก็คือ ที่เรามาอย่างโลกนี้ก็มาเพื่อสร้างบุญบารมี มาเพื่อตัดภพตัดชาติให้มันสั้นลง ถ้ามาแล้วเรายังตัดภพตัดชาติไม่หมด แต่บุญบารมีที่เราสะสมไปนี้ มันก็จะเป็นเสบียงที่ติดตัวเราและสะสมไปแบบข้ามภพข้ามชาติ และแล้วเมื่อถึงวันหนึ่ง